สวัสดีครับผม นี่พบกับช่องอีสาน ฟิชชิ่งเก่านะครับเด้อ <laughs> มื้อนี้มากินบักผีผ่วนครับ
ไม่เอารสดีมาบ่ฮะ
บักผีผ่วนเด้อ ลืมรสดีปะ ผีผ่วน เดี๋ยวให้เบิ่ง กินบักผีผ่วนครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย กูปาดเกียร์มัน
ได้
บอกไป
ได้ปะ
พี่น้องแมว
โอ้ย โอ้ย สิแม่
โอ้ย น้อง
โอ้
บ่ต้องดอก
อันนี้มันแตก คือหัวเฮามันบ่
โอ้ โอ้
น่าคือไปเอาข้างใน ต้องมี ต้องมี ต้องมี
บักผีผ่วนนะครับเด้อ หมากไงๆ พูดละ หมากหำลิง หมากหำลิงครับ โอ้ย
โอ้ เนี่ย พวกมึงเห็นบ่ข้างใน พูด
ไหน
สูงสูงพูด
เดี๋ยวจะถ่าย
แก้ม โอ้ย
เดี๋ยวจะใส่ไปเลยขึ้นด้วย
กินแล้วครับ
หมากผีผ่วนนะครับ เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยครับผมนะ
เอาไป ขึ้นไปเฮา ขึ้นลง ลง ลงไว้
ทีมงานเฮาปีนแล้วมั้ยเนี่ย เดี๋ยว ตัวแตกกระพองหูเลย
อย่าอะไรตัวแตกเนาะ
แป๊บนึง แป๊บนึงครับ แป๊บนึง แป๊บนึง
โอ้เคี่ยว โอ้เคี่ยวเนี่ยติดกันเลย
เบิ่ง
โจ๊ะ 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 โจ๊ะ
หลายอยู่ครับ
ใช่แล้วบอส
ตันบ่ ทางตันบ่
เจ้าพี่ควรวัน
จริงเหรอวะ
หวานเนี่ย ซุมนี้หวานครับผมนี่ เดี๋ยวขออภัยนะครับเด้อ
วันเดียว
หมากที่มันสุกคักๆ มันสิหวานนะครับ ได้ อร่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย ทีมงานเขาเอาแล้วครับ อยากแห้ง ไปแล้วบุญ เอาแล้ว
หมากมันสีมา
อู้ ส้มถึงสุดยอดเลย ไปแล้ว เป็นอะไรที่ลงทุนมากครับ กินหมากผีผ่วนกันเลย บ่ได้หา บ่เป็นแนวหากินง่ายๆ นะครับเด้อ หน่วยเบิดบ้านนี่มีจักต้นมันบ่รู้อยู่ เบิดบ้านมันมีต้นเดียวเลยบ่ หายากขนาดเด้ มันเป็นใบครับ เป็นใบ ใบผีผ่วนครับผม จัดไปครับ เดี๋ยวถ่ายติดตามครับ จะได้หลายบ่ เอ้า เบิ่งผลงานเฮาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งผลงานเฮา เว้ย สุดยอด อิ่มแล้วมื้อนี้ ส้มปิดลิดจักหน่อย โอ้ แซ่บเลยดิ หอมๆ มากับผลไม้ป่าครับ ผลไม้ป่า
เอาอยู่ มันว่างมันบ่
นี่กำลังหมิ่นเอาอยู่นี่ กำลังหมิ่นเอา อุ้ย อู้ได้การบ่เป็นหยัง
ตลอดตลอดความเร็วอยู่
มีการทะเลาะกันเด้อ
บุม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 
ฮะ อิหยังวะ
ยืนไม่ไกลนี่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 
อิหยังวะ
ยิ้มไหม
กินไหม
นี่ ติดหัวมึงโป้ง
มันบ่ติดนะ
ติดหัวเลยวะ
อุ้ยพี่ กวนตีนเหรอ
มาดิบักไล่เลยครับ
เอานี่กัน
บันนี้เป็นไงวะเป็นไง ไม่ได้บินยังไงเลยบ่
เดี๋ยวเอามา
นี่บ้านครับ พี่น้องปองปลาด้วย
เอา ขึ้นมาผีพวนได้มั้งนี่
เคลียร์กันเนี่ย
เป็นไง แดงจึ้งครึ่ง
พี่ลง
แซ่บแล้วมื้อนี้ กินหัวก็เจ้าความ ข้าวหักซะเลยเหรอ
ส่องส่องไอ้เด้อลงมาส่องไอ้เด้อ มาเด้อ ลงมาลงมาเหยียบมาเหยียบไอ้เด้อเหยียบงามไอ้เด้อ งานลงมาเหยียบงานตามมาเดี๋ยวไม่ที่ลงนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ เป็นได เป็นไดเป็นได ผลงานเนาะครับนี่คือผลงานเฮามื้อนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันครับ ทีมงานเฮาก็ มาครับบัดนี้
ตอนใหญ่ๆ
กิน
จำแก้วจุแก้ว
บัดนี้มา กินกับอันรสดีนะครับเด้อ
แซ่บแล้วมันมา
นี่รสดีรสดี
แซ่บแซ่บเนาะ
จำ
แซ่บ
มาแม่
แซ่บใส่รสดีนะโอ้แซ่บขนาดแล้ว
โคตรแซ่บเลยครับ มึงอะหมากนี่เลย
คือเราเล่นว่าเนี่ย
หมาก
ว่าพุ่มนั่น
ครับ ครับ
เมื่อเฮาบ่อยู่
มึงเนี่ย
ฮะ
สุดยอดเลยมีอยู่ครับหน่วยเขียวๆมันน่ะ
นั่นแล้วนั่นแล้วมันแซ่บดี
เดี๋ยว
ตะกี้พอทุก
มันเป็นเขี้ยวนะพ่อพี่พ่อเป็นเขี้ยวนะ
เออก็เขี้ยวนะ
ตะกี้พอสุแขวนี่ได้กินมาสั่นเนาะ
วันเดี๋ยวไปมันแดงซื้อลึกเลยเนาะ
อืม
นี่แหละบัก
ส้มหวานๆครับ
ได้หลายตัว วางใจว่าเนาะว่ะ
อืม
หน่วยอันเขียวๆมันในมันสิเป็นลำดับเนี่ยหน่วยเขียวเนาะกัดเบิ่งในมัน
ครับผม
นี่แม่อัน นี่แม่จับทั่วของสินะลงเสีย
เออ
มักพริกพวนเนาะเขาจักบ่บ่
นี่พี่พวน
ฮู้จัก เขาก็ลงเฟซดูอยู่แต่ว่าข่อยว่าโอ้ยคนเขาบ่เคยเห็นเนาะเนาะ
จำจำ
แบบแซ่บๆมากิน
มันเป็นได้หมากพริกพวนติ
เอา
แซ่บอีหลีนี่เดี๋ยวนี้ ถ้าแม่กินไม่ได้แซ่บ
อืม
เราก็ทายลงเฟซอ่ะ
รสดีครับบ่แซ่บแซ่บๆพี่น้องลงไป อืม
ตะกี้อยู่บอกใกล้ๆนี่แม่นั่งกินนั่งกินนั่งกินมีแต่มันยังงาม
ไปบ่
โคตรแซ่บ ในรอบจักปีปะ
ใบบางกล้อง
หลายปีเลย
ได้กินไอเทีย
หน่อยที่ได้กิน ต้องเข้าไปหาดงในป่า
เอาพ่อมึงมามัดอันสองตัวดิเท้าเอาขึ้นมามัดหัวสองตัวนี้
มานั่งแม่ มานะครับ
เจ้าขึ้นมามัดเย็นนวล
ปลูกไว้หามันไม่อย่างนั้น
หวาน หวานกับหวานนะ
อีกเอ๊ะกัน
มันสิย่างเบิดขึ้นนี่
อีกแค่กันสองสามมื้อเดียวก็สุกแล้ว
บางคนเขากินเปียกมั้งเนี่ย
เขากินเปียกผม
มีขนสยาน ไปทำนิ่ง
หมักที่ควรเลย
ผีพวนคำลิง มาคำลิง
หมากผีกวนหำลิง เนี่ยเขากันทำลิงต้นหมากทำลิง
หายากเด้บ้านเฮาซุมื้อนี้
พอพูดดวงบักสู้น่ะพูด ที่ว่าออกไปบ้านนั่นนวล
ผีภาษาครับ
อยู่วัดเนี่ย
ผีภาษา ผีภาษา
แต่ไม่เนาะ
อืม
รสชาติใครเนี่ยอยู่ล่ะเอาอยู่บ่ล่ะ
อืม
มาเสียวน้อยอันเขียวๆมันมามันสิเป็นในดำๆเนาะมันก็ตั้ง
อืม
นี่เราบอก
อมเปรี้ยวอมหวานเนาะ
เอากูกินแบบพี่ปวนพิษกูคือไอ
อ้าวเถา
แซ่บ
มีหายำเปียกให้เป็นคนจบเนอะ
เปียกส้มแล้ว
กินเปียกกระสม กินในมันเอามันจะ
บ่กินทั้งเปียกมันเลยมันทั้งสิ
มันทำไมทายดี
แซ่บ
อืม
ทายท้องดีมันเป็นยาต้นพี่ปวนนี่
มีแต่นกคนน่ะนกเอี้ยงนะนกเอี้ยงมาจ่ออยู่คุมื้อเนาะ
แม่นแม่นมีห้องจอ
นกเอี้ยงมันมาจ่อ
พอครับอิ่มแล้ว
มันกิน
อิ่มแล้ว เก็บหมากกันเลย
สามสี่หน่วยก็อิ่มแล้ว
หมากแงงเนาะ
กินใบโซ่พี่น้องเนี่ย
กินใบปะ
กินใบ
กินใบอยู่ปะ
แต่ว่าขี่ดีๆเด้
อืม
กินแล้วขี่บ่รอดป้อนแก้ดีๆ
อย่าระบาย
บ่ครับพี่น้อง
ไปขี่ไปหัวหน้าเนี่ยให้มันเกิด
อิ่มแล้ว
ไปขี่ไปหัวหน้าเนี่ยมันเกิดแต่เขาก็รู้ต้นมันเขาก็ตัดทิ้งคือแล้วเนาะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่องอีสานฟิชชิ่งคือเก่าครับ
อันภาคกลางเขาสิว่าหมาก
สวัสดีครับ